ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของเซียนผาสุกต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เมื่อวันจันทร์เนาะพี่น้องวันจันทร์ที่ยี่สิบสองธันวาคมหกแปด ลาวพัฒนาออก สามสามห้า เก้าหกสาม ครับเลขล่างก็ออกห้าเก้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อเซียนผาสุกงวดที่ผ่านมาก็จับคู่หลุดเลยพี่น้อง นี่นะครับ วันจันทร์ที่ยี่สิบสองธันวาคมสองห้าหกแปด ลาวพัฒนาเซียนผาสุก บนล่างวิ่งลูดเก้ากับสี่นะพี่น้อง ครับกะมาเก้า เก้าสองเก้าสามเก้าเจ็ด เก้าแปด ออกห้าเก้าพี่น้อง ครับ ถือว่าเลขวิ่งก็ถือว่าบ่หลุดเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาแล้ว ครับพ่อแต้มพามาติดตามต่ออีก นะครับ ครับ วันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธ ครับ ลาวพัฒนา ครับเซียนผาสุกนะครับ บนล่าง ครับบนล่างวิ่งรูด หกกับหนึ่งนะครับ ครับส่วนจับคู่ได้พี่น้อง หกศูนย์ หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่งนะครับ หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสองนะครับ ครับ ส่วนตัวเน้นในพี่น้องเด้อพอพเน้นให้ที่ หกหนึ่ง หนึ่งสองนะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับส่วนเลขสามตัวพี่น้อง หกหนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งหนึ่งนะครับ ครับมีกันพร้อมได้พี่น้องเด้อ กัน เจ็ดศูนย์ สองศูนย์นะครับ ครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันพุธที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองห้าหกแปด ลาวพัฒนาเซียนผาสุก บนล่างวิ่งลูดหกกับหนึ่งเนาะพี่น้อง มานำกันบ่พี่น้องหกหนึ่ง ครับ จับคู่หกศูนย์หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองนะพี่น้องเนาะ ครับพอประเด็นในหกหนึ่งกับหนึ่งสองพี่น้อง ครับเลขสามตัวกับหกหนึ่งสองตัวเน้นพี่น้องเนาะแล้วก็ศูนย์หนึ่งหนึ่ง กันเจ็ดศูนย์ สองศูนย์นะครับ ครับพ่อแต้มก็เชเบิ่งกันได้อพี่น้องเด้อพอเพชรเพิ่นส่งมาให้นะครับ นี่นะครับ วันพุธที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม หกแปด ลาวเซียนผาสุก วิ่งบนล่างหกกับหนึ่ง ครับ หกศูนย์ หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสองเนาะพี่น้องเนาะ กันเจ็ดศูนย์ สองศูนย์ ครับเลขสามตัวก็ตามนี้แหละพี่น้อง ครับ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเพชรเนาะครับเนาะส่งมาให้ ครับแล้วก็ขอขอบคุณพ่อเซียนผาสุกหลายๆ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าขอให้ปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โศกๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนาคาม ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนโศกๆมันๆ เฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพอกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม